สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำ และงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบ รายการ สินค้าชิ้นแรกต่างหูเพชรหัวใจ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดเก้า กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งคูณศูนย์จุดเก้า เซน ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำเพชรมาฝังแน่นๆ บนรูปทรงรูปหัวใจนะคะ งานทรงรูปหัวใจ รูปดาว รูปโบ setting เหล่านี้เป็น setting ที่สามารถใช้ได้ตลอดกาลค่ะ เป็นงานที่ดูน่ารักสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่างหูที่เป็นก้านเสียบ หากคุณลูกค้าต้องการแป้นอุดยางเพื่อกันกรณีถอดแมสและเกี่ยวแป้นทองหาย สามารถแจ้งมาได้นะคะ ทางร้านจะอุดแถมไปให้ค่ะ ต่างหูทับทิมสยามตุ้งติ้งงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่ กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดหกแปด กะรัต ทับทิมสยาม หนึ่งจุดหกแปด กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง ศูนย์จุดแปด คูณสูง สามจุดหนึ่ง เซน ระบบล็อกแบบหางกระรอก ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทับทิมสยาม เนื้อสวยไม่มีตำหนิจุดดำนะคะ เป็นงานดีไซน์ที่ดูน่ารัก ประดับเพชรแถวข้างบน ข้างล่างทำเป็นตุ้งติ้ง ทับทิมล้อมเพชรงานน่ารักดีค่ะ แหวนงานสามสี ทับทิมไพลินเพชรซีก เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดหนึ่ง กรัม หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท งานสามสีก็เป็นงานที่ดูสวยเมื่อเรามาใช้กับการแต่งกายแบบไทยๆ ก็จะดูสวยเหมาะกาลเทศะ สอดคล้องไปด้วยกันกับการแต่งกายโบราณ งานดูสวยงามความเต็มของไพลินทับทิมฝังเต็มทุกกระเปราะ และเพชรซีกที่ประดับเป็นเพชรซีกแบบรองซับ งานมาในสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบงานไทยๆ งานโบราณ งานชิ้นนี้เหมาะที่จะเก็บไว้ใช้ค่ะ หน้าแหวนขนาดใหญ่ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูเต็มหน้านิ้วค่ะ งานสามสีเป็นงานที่มีเสน่ห์ค่ะ เพราะสีสันสวยสดใส ตัดไปกับสีของทองค่ะ แหวนบุษราคัมดอกไม้ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หก กรัม ประดับเพชร ห้า ตัง แปด เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต หน้าแหวนทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำบุษราคัมแต่ละเม็ดมาประดับและเรียงรายเป็นเกสรและกลีบดอกไม้ค่ะ เป็นงานที่ความเหลืองอร่ามของบุษราคัมจะเต็มหน้าแหวน นำเพชรเม็ดละห้าตังมาประดับ ขั้นแต่ละริ้วของกลีบดอกไม้ค่ะ การนำบุษราคัมมากระจุกรวมกัน การส่องเล่นแสงประกายไฟของบุษราคัมจะยิ่งทำให้ความเหลืองเรืองรองส่องสุกประกาย ทำให้ชิ้นงานดูสวยสะดุดตาผู้พบเห็นยิ่งขึ้นค่ะ งานชิ้นนี้เหมาะกับผู้ที่ถูกโฉลกกับพลอยสีเหลือง หรือผู้ที่ชื่นชอบบุษราคัมค่ะ บุษราคัมเป็นพลอยเนื้อแข็ง มีความแข็งรองลำดับลงมาจากเพชรค่ะ และเป็นหนึ่งในอัญมณีที่เป็นองค์ประกอบของนพเก้าค่ะ แหวนทับทิมสยามล้อมเพชรสามชั้น งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบจุดสามสาม กรัม ประดับเพชร สี่สิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดแปดศูนย์ กะรัต ทับทิมสยาม ห้าจุดห้าสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด สองจุดสอง คูณ สองจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทับทิมสยามเม็ดใหญ่ ถึง ห้าจุดห้าสี่ กะรัตนะคะ เนื้อทับทิมสยามใส แต่ผิวหน้าจะเห็นเส้นพลอยของทับทิมค่อนข้างชัดค่ะ ทับทิมสยามปัจจุบันเป็นพลอยหายากแล้ว และขุดใหม่ไม่มีแล้วนะคะ เป็นพลอยที่มีค่ามีราคา เพราะเป็นพลอยที่หายากในปัจจุบันค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ล้อมเพชรสามชั้น เป็นเพชรที่สวยขาวเล่นไฟดี เพื่อล้อไปกับทับทิมสยามเม็ดใหญ่ตรงกลางค่ะ เป็นงานที่หรูหรา สามารถใส่ประดับเพื่อเสริมบารมี เสริมความภูมิฐานของผู้แต่งกายได้ดีค่ะ งานนี้สวยเด่นสะดุดตา สวยจบในวงเดียวเพราะหน้างานขนาดใหญ่มากค่ะ แหวนเพชรแฟนซีสีเขียวล้อมเพชรขาว เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดสองสี่ กรัม ประดับเพชรเขียว เก้า เม็ด ล้อมด้วยเพชรขาว สิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดสองห้า กะรัต เพชรเขียวพร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สามหมื่นหก พันห้าร้อย บาท เพชรแฟนซีสีเขียวเป็นเพชรที่หายากนะคะ งานชิ้นนี้นำเพชร เก้า เม็ดมากระจุกรวมกันเป็นเกสรของดอกทานตะวัน และล้อมด้วยเพชรขาว สิบสอง เม็ด เป็นงานที่ดูสวยเด่นด้วยความแปลกตาของเพชรแฟนซีสีเขียวค่ะ ในใบเซอร์ระบุว่าเป็นเพชรที่ผ่านการทำทรีทเมนต์ การทำทรีทเมนต์ของเพชรสีเป็นเรื่องปกติค่ะ การทำทรีทเมนต์เพื่อปรับปรุงคุณภาพให้เพชรมีสีสม่ำเสมอทั้งเม็ดค่ะ โดยพื้นสีเดิมจะต้องมีสีเขียวอยู่ก่อนแล้ว งานนี้ใช้เพชรเขียวหลายขนาดมากระจุกรวมกันเป็นเกสรของดอกทานตะวัน งานดูสวยมีเสน่ห์ชวนมองค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้โอปอลคั่วเพชร สร้อยแพลทินัมแปดร้อยห้าสิบ จี้แพลทินัมเก้าร้อย น้ำหนักชั่งรวม เจ็ดจุดห้า กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กะรัตตรงขั้วจี้ จี้ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน รวมขั้วจี้ สร้อยยาว สิบเจ็ด นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่โอปอลเล่นไฟดีค่ะ โอปอลเป็นอัญมณีที่มีเสน่ห์ มีมิติ ข้างในจะเหลือบแสงเหมือนรู ความพิเศษอีกประการคือเล่นแสงได้แม้ในที่แสงน้อยค่ะ ชิ้นงานมีประดับเพชรเป็นรูปหัวใจตรงขั้วจี้ ด้านหลังของจี้จะตอกกระดาษเพชรไว้ค่ะ เป็นงานไซส์กลางๆ ไม่เล็กหรือไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถใส่ประดับคอได้ในชีวิตประจำวันค่ะ กระเป๋าสตางค์แบรนด์หลุยส์วีตอง รุ่นพับหน้า ข้างในเป็นระบบซีฟและใส่บัตร ขนาดกว้าง สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว ยาว เจ็ดจุดห้า นิ้ว สินค้ารุ่นนี้มือหนึ่งราคากว่า สามหมื่น บาท เราขายตามสภาพ second hand ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซิปอยู่ในสภาพดีสามารถเลื่อนเปิดปิดได้คล่อง คุณลูกค้าสามารถนัดชมสินค้าของจริงได้ งานชิ้นนี้ไม่มีกล่องไม่มีใบนะคะ แต่รับประกันว่าเป็นแบรนด์แท้ค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านตั้งราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ ไม่ได้รับเปลี่ยนแบบขายคืน สินค้าส่งฟรีทั่วไทย กรณีที่สินค้าไม่มีการปรับเปลี่ยนสเปคหรือเซอร์พลอย ชำระค่าสินค้าก่อน สิบสี่นาฬิกาส่งสินค้าในวันนั้น หลัง สิบสี่นาฬิกาส่งสินค้าในวันรุ่งขึ้นค่ะ กรณีคุณลูกค้าอยู่ในกรุงเทพเมื่อได้รับ Tracking Number แล้วจะได้รับสินค้าภายใน หนึ่งถึงสอง วัน หากเป็นนอกกรุงเทพใช้เวลา สองถึงสาม วันค่ะ ต่างหูเพชรระบบหนีบ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดสอง กรัม ประดับเพชรมาคี สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบและอุดยางไว้ด้านหลัง ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ดีไซน์ไว้สำหรับผู้ที่กลัวการเจาะหู ก็สามารถใส่งานชิ้นนี้ได้ค่ะ ใส่แล้วข้างหลังจะมีแป้นยาง support ให้รู้สึกแน่นกระชับติดใบหู เป็นงานที่ใช้เพชรแฟนซีมาประดับค่ะ แหวน star sapphire ดิบประดับเพชร เรือนปาหะหนัก หก กรัม ประดับเพชรกุหลาบรวม ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา แปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเก่านะคะ พลอยเป็นพลอยดิบ ผิวหน้าพลอยจะไม่ได้เรียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เนื่องจากเป็นพลอยดิบ ถ้าผ่านการเผาจะมีการอุดรูทำให้ผิวหน้า perfect กว่านี้ แต่งานพลอยดิบก็เป็นงานที่นิยมของนักเล่นพลอยค่ะ งานนี้เป็นงาน setting โบราณ เป็นงานขนาดย่อมๆที่ไม่ใหญ่ ใส่ประดับเพิ่มความสวยงามในการแต่งกายค่ะ งานโบราณก็เป็นงานที่ดูสวยคลาสสิก มีมนต์ขลัง เพราะผ่านกาลเวลาอันยาวนานมาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ